TG Shop สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งาน Galaxy Ai บนมือถือ Samsung ครับ ค้นหาสินค้าที่ต้องการจาก AI นะครับ Samsung ขั้นตอนแรกเปิดแอปกล้องนะครับ ถ่ายรูปสินค้าที่ต้องการครับ แล้วก็วงไปตัวสินค้านะครับ ที่ลูกค้าอยากได้ครับผม แล้วก็ search ก็จะขึ้นราคาสินค้าและรุ่นที่ลูกค้าต้องการนะครับผม สามารถเช็คราคาได้ทันทีเลยนะครับ เพียงมี Samsung Galaxy Ai นะครับผมครับผม และยังมีการสรุปข่าวนะครับจาก AI นะครับ ค้นหาเว็บไซต์ที่เราต้องการอ่านข่าวได้เลยนะครับผม การอ่าน และกดไปที่รูปดาวนะครับผมข้างล่างนะครับ จะมีปุ่มอยู่ กดเข้าไปได้เลยครับ อันนี้จะเป็นการสรุปข่าวโดยย่อให้นะครับ และยังสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม และยังมีความสามารถของ AI นะครับ สามารถย้ายวัตถุจากรูปภาพที่เราถ่ายไว้ได้นะครับผมไปดูตัวอย่างกันเลย เลือกที่ดาวนะครับ วงวัตถุที่เราต้องการย้ายนะครับผม แล้วก็กดย้ายได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดที่สร้างนะครับ ตรงปุ่มดาวนะครับ รอประมวลผลสัก 10 วินาทีนะครับ สักพักวัตถุจากตำแหน่งที่อยู่อีกมุมนะครับ จะย้ายมาหน้าครับ ตามตัวอย่างเลยครับ กดเรียบร้อย แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ ไฟล์จะเข้าไปที่คลังภาพนะครับผม อันนี้เรียบร้อยครับ